สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มค่ะมื้อนี้โบก็จะมีไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการปลูกผักนะคะ อ่า เพราะว่า โบน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้ลืมแน่นะคะ อันนับมื้อนับเว็นบ่ค่อยถืกปานใดโบก็เลย อ่าเฮ็ดเป็นตารางออกมาจั่งซี้ไว้ถ้าเขียนว่าในแต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละรอบนะคะ ว่าผักของเราอายุเท่านี้เท่านี้เราเฮ็ดหยังเขาแล้วนะคะ โบก็สิมีไว้เป็นแบบเฮ็ดเป็นตารางแบบนี้ไว้จนฮอดหกสิบมื้อค่ะ เพราะว่าลางเทื่อก็ปลูกผักสลัดลางเทื่อก็ปลูกผักเอ่อ อ่าคะน้าจั่งซี้ค่ะ เขาก็จะมีอายุเก็บประมาณนี้นะคะ ทางหัวโบก็สิมีเป็นจั่งซี้ นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า การบันทึกต่างๆนะคะ นั่นโน่นนี่ ตัวนี้ก็เป็นการคำนวณต้นทุนนะคะ ที่โบ เฮ็ดขึ้นมาไว้ถ้าเบิ่งเองซื่อๆแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยมีเวลาตอนค่ำๆนะคะ หลังเลิกงานก็เลยจะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เพื่อคุณผู้ชมอยากนำไปใส่คือกันแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนขี้ลืมแห้งนะคะ เดี๋ยวโบสิมาใส่ให้เบิ่งนะคะ สมมติว่า อ่ะ เนี่ยโบจะเริ่มปลูกแล้วนะคะ โบก็จะมีเขียนไว้ว่าเป็น รอบที่นี่ อ่าสมมตินะคะ รอบที่ หนึ่งนะคะเราจังสิได้จำได้ว่า เอ่อ ตั้งแต่เราปลูกมาเนี่ยได้จักรอบแล้วนะคะ อันนี้โบก็เทศแบบนี้มาตั้งแต่เขาเลยก็คือจนลืมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจำนวนที่ปลูกนะคะจำนวนที่ปลูกคุณผู้ชมจะนับเป็นกล่องหรือจะนับเป็นต้นก็ได้เดี๋ยวมื้อนี้โบจะสมมติเป็นอ่า สิบสองกล่องก็แล้วกันสิบสองกล่องค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไก่บ่เอาเข้าไปไก่อีกอ่าโอเค คันผู้ใดมีหลายโรงเรือนนะคะก็สิเขียนแปะไว้แปะไว้กันลืมนะคะ เพราะว่าลางเทื่อเขาก็ลืมนะคะ ว่าโรงเรือนตัวนี้อายุจักมื้อแล้วนะคะโบก็สิ ของโบมีอยู่โรงเรือนอยู่ โรงเรือนหน่อยสามโรงเรือนโรงเรือนใหญ่สองโรงเรือนนะคะเขาก็จะเขียนเป็นตัวนี้เป็นโรงเรือน ใหม่กันแล้วกันค่ะโรงเรือนใหม่ หลังที่ห้า ชนิดผักนะคะ ปลูกปลูกอย่างดีปลูก green oak นะคะ green oak อ่าปลูก green oak คันคุณผู้ชมปลูกไรกะนี่เว้นเว้นเว้นไว้แบบนี้นะคะ อายุหนึ่งวัน สมมติว่าเราเริ่มปลูกมื้อนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลา หกห้า มื้อนี้เราเฮ็ดหยังเริ่ม เริ่มรับแสง เริ่มรับแสง เราจะเริ่มนับอายุผักตั้งแต่เราเริ่มเอาเริ่มรับแสงค่ะ ตืดๆๆๆไปจนฮอด อายุเจ็ดวัน นะคะ เจ็ดวันตัวนี้เราจะ อนุบาล เอ้ย บ่แม่น เติมปุ๋ย เริ่มเติมปุ๋ยให้เขาแล้วนะคะ จะเติมตั้งแต่อายุเจ็ดมื้อหรือสิบสี่มื้อก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ มันถึงมื้อใดน้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่า แสดงว่ามันยี่สิบเจ็ด เราจะต้องเติมปุ๋ย หรือว่าอายุเจ็ดวันเราจะต้องเติมปุ๋ยแล้วนะคะ แบบนี้ ต่อไปหอดใส่แหละ ยี่สิบเจ็ด อ่า เติมปุ๋ยอายุเจ็ดวัน จืดๆๆ หอดอายุสิบสี่วัน บัดนี้เราจะเริ่มอนุบาล อนุบาลนะคะ อนุบาลวันที่เท่าไหร่เนาะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด อ่ะ หนึ่ง สอง สาม วันที่สาม เดือนสิบเอ็ด หกห้า อ่า ไปเรื่อยๆอีก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า ตัวนี้โบจะเริ่มเอาลงกล่องปลูกนะคะ ก็จะเอาลง กล่องปลูก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ สมมติว่ายี่สิบสี่ น้ำเริ่มลดแล้ว ยี่สิบสี่ ก็เขาก็เขียนไว้ว่าเติมน้ำ กับเติมปุ๋ยอีกนะพี่ ปุ๋ยตัวนี้เขาอาจจะ เติมไปอีกจักซีซีก็แล้วแต่นะคะ กันลืมไว้ตัวนี้เขาก็อาจจักสามสิบซีซี ลองเบิ่ง สามสิบซีซี บาดเจที่นี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่ะ ยี่สิบเก้า หนึ่งหนึ่ง เพราะว่าเขาสิ เริ่มเก็บสี่สิบห้ามื้อแม่นบ่ค่ะ ลางเทื่อพุทบางคนก็เก็บตั้งแต่สิบมื้อ บางคนก็เก็บสี่สิบห้าหรือ สามสิบสามหรือสามสิบแปดแต่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะ เขาก็โน้ตไว้แบบนี้ ทีนี้มันสี่สิบเขาก็จะเริ่มเติมน้ำเปล่า ก่อนเก็บ เนี่ย มันก็จะง่ายแบบนี้ค่ะ จืดๆๆมาเขาก็เริ่มเก็บ เก็บวันนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าเราเก็บวันที่สี่ธันวาคมนะคะ เริ่มเก็บนี่เขาก็จะมีตารางไว้นะคะ กันลืมว่าเขาจะเฮ็ดอีหยังมือใดนะคะ คือตารางแบบนี้โบเฮ็ดไว้สองแบบนะคะ ก็จะมีแบบนี้อีก นี่ แบบนี้ก็คือ บ่ได้อ่า หลายนะคะ ก็คือให้คุณผู้ชมเขียนวันที่เองแล้วก็รายการเจ้าของเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่นะคะ นี่แบบนี้แบบที่สองก็มีนะคะ แต่โบ มักแบบนี้รู้สึกว่ามันใหญ่ดีนะคะ พอเราเก็บแล้วก็พลิกมาหน้านี้ค่ะบัดนี้ รอบส่ง รอบส่งของเราตัวนี้ก็เอาไว้ถ้าโน้ตค่ะว่าเราจะเอาไปส่งลูกค้าลูกค้านัดมื้อนั่นมื้อนี้จั่งใดนะคะจะก็จะมีรอบส่งวันที่เป็นชื่อลูกค้านะคะ สถานที่ส่งจำนวนกิโลราคาแล้วก็หมายเหตุอื่นๆนะคะ สมมุติว่าเอ่อเราจะส่งวันที่สี่รอบส่งวันที่สี่ สมมติว่าเราเปิดจองเนาะค่ะเราก็ส่งวันที่สี่สิบสองทับหกห้า ลูกค้าชื่อคุณโบ สถานที่จัดส่งอ่ะบ้านโนนสูง คุณโบซื้อหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หมายเหตุก็อ่าส่งตอนเช้า ต้องซื้อบ่งามเลยเด้อค่ะคุณผู้ชม <laughs> นี่ เราก็ไล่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 มาเรื่อยๆอ่า รอบนี้เราปลูกสิบสองกองนะคะอ่ะสมมติว่าเรา นั่นนั่นนี่นี่แล้วนะคะ เราก็มารวมไว้ตรงนี้ก็ได้ว่ารอบนี้ขายได้เท่าไหร่นะคะ จืดจืดจืด แล้วเรียบร้อย แล้วก็มาตารางสุดท้ายก็คือสิโบสิเฮ็ดไว้เป็นต้นทุนต้นทุนที่ใส่ต่อรอบปลูกนะคะ ว่าเราจะใส่ส่ำใดนะคะ อ่าสำหรับอ่า ค่าปุ๋ยของโบเองโบซื้อมาก็คือโบซื้อมาเทื่อละหลายๆค่ะ โบก็จะได้ราคาที่ถูกลงแน่นะคะ หรือว่าผู้ใดที่ซื้อกับโบนะคะกับโบคุณผู้ชมก็สิได้ราคานี้ก็คือ อ่าชุดชุดหนึ่งก็จะมีของโบน่ะจะมีปุ๋ยห้าลิตร ห้าลิตรนะสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทแสดงว่า เฮากับมาหารเบิ่งค่ะกดเครื่องคิดเลขก่อน สามร้อยบาท หารห้า ตกลิตรละหกสิบบาท อ่าลิตรละหกสิบบาท ที่นี่เฮาปลูกสิบสองกองค่ะเฮาจะเอาเป็นกองกุ้ง กล่องกุ้ง คือขี้หลายแต่ตรงนี้กองกุ้งสิบสองกล่องนะคะ ใช้ขนาดสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรแสดงว่าปุ๋ยปุ๋ยเขาจะใส่ปุ๋ยไป หก หกหกอ่าหกกองหนึ่งเขาจะใส่อยู่หกสิบซีซีค่ะคูณสิบสอง หกสิบคูณสิบสองเท่ากับ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเท่าไหร่นี่ เจ็ดร้อยยี่สิบซีซี เราก็เขียนลงไปจำนวนที่ใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบซีซี ราคานี่เท่าไหร่ อ่า หกสิบบาทต่อ เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบซีซี แสดงว่าหนึ่งร้อยซีซีก็หกบาท หก หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง แสดงว่าปุ๋ยเราใช้ประมาณสี่สิบสองบาท ในรอบนี้นะคะ แล้วก็ค่าฟองน้ำเราใส่ไปหนึ่งแผ่น อ่า หนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่นสิบบาท ราคาอยู่แล้วแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมซื้อมาจากพื้นที่ใดนะคะ ตัวนี้เป็นราคาที่ที่ที่โบซื้อมานะคะ ค่าเมล็ดก็คือหนึ่งร้อยเมล็ดที่เราปลูกในรอบนี้ เพราะว่าเราใส่สิบสองกล่องประมาณหนึ่งร้อยเมล็ด หรือว่าผู้ใดสิเพื่อก็ได้ เพราะว่า เมล็ดซองหนึ่งนะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ให้มาเกินอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเมล็ดอย่างประมาณนี้ค่ะก็ ซองละยี่สิบบาท ถ้วยปลูกนะคะ ตัวนี้โบบ่คิดเพราะว่า โบใส่แบบ ล้าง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 แล้วก็ใส่ล้างแล้วก็ใส่นะคะ คือรอบนี้โบจะเอาโบเอามาคิดนำนะคะ ก็คือตัวนี้โบเฮ็ดให้เบิ่งก็คือว่ารอบปลูก อ่า ชุดหนึ่งอย่างซี้นะคะ มันสิมีประมาณใดหรือว่าคุณผู้ชมใส่เป็นถ้วยที่ใส่แล้วทิ้งนะคะ คุณผู้ชมก็เขียนใส่น้ำว่ามันจักบาทถือใบละจักบาทนะคะ ค่ากระดาษทิชชู่จังซี้คิดลงไปเข้าใจจักแผ่นสองแผ่นนะคะ มันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเขาตีราคาไว้สองบาทแผ่นละบาทค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่นะคะ ค่าน้ำค่าไฟ โบจะ เดือนนี้ค่าไฟโบจักบาทว่าสามร้อยเก้าสิบบาท หารสามสิบมื้อ ถึกถึกมื้อละสิบสามบาท อันนี้โบจะเป็นอันเฉลี่ยซื่อๆนะคะอาจจะ ตรงตามนี้หรือบ่ตรงตามนี้กะ บ่ฮู้คือกันแต่ว่าโบกะลองเฉลี่ยเบิ่งซื่อๆค่าไฟค่าน้ำนะคะโบกะสิคิดไว้สิบสาม สิบสามบาท ถุงดำ ถุงดำตัวนี้ โบใส่แบบหนา ก็คือสิสิคิดแต่ตอนนี้ก็คือ ถุงหนึ่ง ซื้อมาห้าสิบบาทจะมีอยู่สิบสิบใบหรือสิบสองใบนะคะก็ ใบหนึ่งโบสิตัดเครื่องใส่อยู่สองอันก็คือแสดงว่าโบสิใส่ถุงดำอยู่หก หกใบ หกใบใบละห้าบาท แสดงว่าโบก็สิใส่ค่าถุงไปสาม เมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปค่ะสำหรับค่าถุงดำโบก็สิใส่อยู่หกถุงถือถุงละห้าบาท แสดงกับค่าถุงก็สิเป็นสามสิบบาทนะคะ ตัวนี้โบสิใส่เป็นถุงหนาค่ะ แสดงว่าถ้าเขาปลูกรอบหนาเขาก็ตัดค่าถุงออกไปเขาก็สิบ่คิดค่าถุงอีกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาถุงถุงหนาเขาจะใส่ได้หลายรอบค่ะ คือสามสี่รอบขึ้นเป็นอย่างต่ำเลยตัวนี้ ค่าห่อหุ้ม ค่าห่อหุ้มก็คือค่าที่เราใส่ถุงแพ็คแล้วไปส่งลูกค้านะคะ เราก็มาเบิ่งว่าเราขายได้จักชุดนะคะ เอ่อ คิดเล่นๆก็คือสิบอ่าสิบสองกล่องกับสิบสองชุดก็แล้วกัน ขายได้สิบสองชุด สิบสองชุด คิดเป็นชุดเอาทั้งเป็นค่ายาง ค่าถุง ค่าถุงไซถุงหิ้วอิหยังก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราสิใส่อ่าจั่งใดนะคะ กูก็จะคิดเป็นชุดละอ่าสามบาท ค่าห่อหุ้มสิบสองชุด โอสิคิดชุดละสิบสามเอ่อสามบาท สามคูณสิบสอง สามสิบหกบาท ค่าห่อหุ้ม ค่าส่งคุณผู้ชมสิคิดบ่นะคะส่งในหมู่บ้านเฮาใกล้ๆนี่เฮาคิดบ่แต่ว่ามันก็เป็นต้นทุนของเฮาทั้งเบิดก็คิดไปเลย ค่าน้ำมันเฮาอ่ะห้าสิบบาทนะคะส่งส่งอยู่ส่งอยู่สิบสองเจ้านี่ก็คือ สมมติว่าส่งเทื่อเดียว <laughs> ในหมู่บ้านเฮาใกล้ๆนะคะห้าสิบบาทคิดส่ำนี้ก็พอค่าแรงอาจจะเป็นแบบ อ่าถือผู้ใดแบบจ้างคนเฮ็ดจ้างลูกจ้างหลานเฮ็ดอิหยังก็บวกเข้าไปนำค่ะ เดี๋ยวเราสิมาคิดค่าต้นทุนของเราว่าเราใส่ไปเท่าใดอ่าสี่สิบสองบวกสิบบวกยี่สิบบวกสองบวกสิบสามบวกสามสิบบวกสามสิบหกอ่าถ้าเราบ่คิดค่าแรง จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทอ่าถ้าคิดค่าแรงเข้าไปล่ะบวกอีกห้าสิบบาทอ่าค่าส่งมาละบวกอีกห้าสิบบาทก็จะเป็นสองร้อยสามบาทอ่าผู้ใดสิคิดแบบใดนะคะ สมมติว่าเฮาปลูกขี้ไล่เลย ถือกล่องละกล่องหนึ่งอ่ากล่องหนึ่งห้าสิบบาทสิบสองชุดเนาะก็สิเป็นอ่าก็สิเป็นหกโลหกโลกับหกร้อยบาท นี่คือเฮาขายได้หกร้อยบาท ต้นทุนเฮาอ่าสมมติว่ามีค่าส่งนำบวกค่าส่งไป ลบหกร้อยอ๋อตอนนี้ก็จะเป็นเงินที่เฮาจะได้ได้จะได้ในรอบนี้ค่ะ ก็คือสามสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท แต่ว่ารอบหน้าเฮาบ่คิดค่าถุงดำแสดงว่าสองร้อยสามบาทลบสามสิบต้นทุนเฮาก็จะอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทจังสิลงไปค่ะ อ่าค่าถ้าเฮาบ่ได้ไปส่งลูกค้าลูกค้ามาเอาเองอยู่เรือนเฮาก็ลบออกอีกห้าสิบบาท โอ้ยบ่แม่นแล้วเว้ย <laughs> ลดผิด หกร้อยนะคะเมื่อกี้ครับต้นทุนเฮาอ่ากำไรเฮาก็คือ เอาว่าแม่นขายได้ทั้งเบิดของเฮาหกร้อย ขายได้หกร้อย ต้นทุน อ่ะคิดตัวนี้ก็แล้วกันสองร้อยสามบาท เงินที่เหลือ คงเหลือก็คือสามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท อันนี้ก็เป็นวิธี คิดนะคะโบก็จะมีให้เป็นทั้งแบบ อ่าตารางจดแต่ละมือนะคะ ว่าเฮ็ดหยังแน่เฮ็ดหยังแน่ค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น อ่าส่ง ให้ผู้ใดจังใดนะคะ สถานที่จำนวนราคานะคะ แล้วก็เฮาก็มาคิดรวมว่ารอบนี้เฮาขายได้จักบาทค่ะ แล้วเฮาก็จะมาคิดต้นทุนของเฮาว่ารอบนี้เฮาใส่เงินไปจักบาทนะคะ เป็นแล้วก็เงินเฮาจะเหลือจักบาทก็จะเป็นกำไรเป็นค่าแรงของเฮาเองค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อ่าจะ เฮ็ดแบบโบไปใส่ก็ได้นะคะ อันนี้บ่หวงค่ะ เอาไปใส่ได้เลย หรือว่าจะเฮ็ดแตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมเฮ็ดไปได้ก็คอมเมนต์มาเบิ่งกันได้ในใต้วิดีโอก็ได้ค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะคะ โบกะมีแจกคือกันนะคะก็ให้คุณผู้ชมทักมาทาง อ่าเพจของโบก็แล้วกันชื่อว่าโบศรี บีพีฟาร์มคือกันค่ะทาง Facebook นะคะ โบกะจะเอาลิงก์ให้แล้วคุณผู้ชมก็ไปโหลดแล้วก็ปริ้นใส่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสองแบบที่โบแนบไปให้มีทั้งแบบนี้สองแบบแล้วก็ แบบนี้นะคะ ที่โบจะแนบไปให้โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่โบได้นำมาฝากคุณผู้ชมในมื้อนี้นะคะ ตัวนี้ก็ อ่าเป็น ที่เหมาะสำหรับกับคนขี้ลืมค่ะ ไว้จดไว้นั่นไว้นี่นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ